คลิปนี้นะครับจะลองทำการทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ แบ่งหน่วยการเรียนรู้เนี่ยด้วย DeepSeek กันนะครับ DeepSeek เป็น เอ ไอ ตัวใหม่นะครับ ที่วันนี้อยากจะลองใช้งานดูนะครับ ก็ทำการลงชื่อเข้าใช้ DeepSeek ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะใช้วิชาทักษะภาษาไทยเพื่อการสื่อสารในงานอาชีพนะครับ มาทำก่อนอื่นก็จะมี prompt ให้นะครับ นี่ก็ทำการ Copy prompt ตัวนี้นะครับ มาก่อนเลย แล้ววางลงไปกันครับ เป็นท่อนแรกครับ ประกาศให้เขารู้ว่าเราเป็นใครเนาะนะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่ตัวของคำอธิบายรายวิชานะครับทำการ capture หน้าจอครับ ตัวของคำอธิบายรายวิชาทั้งหมดเลยนะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ capture หน้าจอไว้นะครับ แล้วก็มาวางตัวของ capture หน้าจอเนี่ยในช่องนี้นะครับ จะกดคลิปหนีบกระดาษตรงนี้เลือกรูปภาพเข้ามาก็ได้นะครับ หรือว่ากด คอนโทรล วี ก็ได้จากการ capture หน้าจอมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมี prompt แรกที่เป็นประกาศให้เขาแล้วว่าเขาว่าเขาเป็นใครนะครับ แล้วก็ตัวของรูปภาพคำอธิบายรายวิชาครับ แล้วก็ไปเอา prompt ที่สองนะครับ ที่ผมจะวางไว้ให้เนาะตรงนี้นะครับนี่ก็คือ prompt แรกเนี่ยบอกก่อนว่าเขาเป็นใคร prompt ที่สองก็บอกว่าจากภาพนี้นะครับ ก็คือมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ให้ช่วยวิเคราะห์นะครับ แบ่งหน่วยการเรียนรู้ให้หน่อยนะฮะ ก็แบบนี้เลยนะครับ ก็กดปุ่ม enter เลยครับ เดี๋ยวตัวของ DeepSeek จะทำการประมวลผลให้นะครับ ได้แล้วนะฮะ ในท่อนแรกนี้นะครับ ผมให้เขาวิเคราะห์ก่อนว่ามีงานอะไรบ้างครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้เนาะ แล้วก็มีแบบสมรรถนะที่เกี่ยวข้องกับตัวของรายวิชาเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ชิ้นงานที่เกิดขึ้นครับ เพราะว่าเวลาคุณครูเอาออกไปสอนเนี่ยจะได้รู้ว่าในหน่วยนี้นะครับ จะต้องมีงานอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เช่น งานวิเคราะห์และประเมินค่าสาร ใช่ไหมฮะ ก็มีรายงานการวิเคราะห์และประเมินค่าสารนี่คือผลงานที่เกิดขึ้นจากหน่วยนี้นะครับ งานจัดทำเอกสารก็คือมีเอกสารตัวนี้ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดการสอนเนี่ยเราเราค่อยว่ากัน ตอนนี้เนี่ยให้เขาวิเคราะห์มาก่อนเท่านี้นะครับอ่ะได้มาห้างานแล้วนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจครับว่าสิ่งที่เขาทำมาเนาะนะครับ มันถูกต้องหรือไม่นะครับ ผมก็มาที่ prompt ที่สองนะครับ prompt ที่สองก็คือจากภาพเนี่ยนะครับ ให้แนบผลลัพธ์การเรียนรู้เข้าไปด้วย ก็คือผมเนี่ยโฟกัสไปที่ผลลัพธ์การเรียนรู้ก่อนเลยนะครับ ก็ capture หน้าจอผลลัพธ์การเรียนรู้นะครับ แล้วก็เอามาวางในหน้านี้แหละครับ คู่กับ prompt นี้ครับ จากภาพที่แนบให้นะครับ ผลลัพธ์การเรียนรู้นะนะครับ ช่วยวิเคราะห์ให้อีกทีหนึ่งนะว่ามันครอบคลุมไหม เมื่อกี้เนี่ยมันดูภาพรวมไปแล้ว แต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ไป capture หน้าจอเฉพาะผลลัพธ์การเรียนรู้มา แล้วเราเอาให้เขาวิเคราะห์ใหม่ครับว่า จากผลลัพธ์การเรียนรู้นี้เนี่ยนะครับ แล้วก็จากงานทั้งห้าที่ให้มาเมื่อกี้เนี่ย มันครอบคลุมไหมนะครับ เขาจะบอกว่าปุ๊บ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 นะครับ งานทั้งหมดครอบคลุมแล้ว อ่า สบายใจแล้วนะครับ ผมก็ recheck ต่อครับ มันไม่ใช่แค่มีเท่านั้นนะฮะ ผมจะเอาตัวของคำอธิบายรายวิชาด้วยนะครับ นี่ ก็ไป capture หน้าจอตัวของคำอธิบายรายวิชามาครับ จากภาพที่แนบให้นะครับ ก็มีคำอธิบายรายวิชาเห็นไหมครับ แล้วก็วางลงไปครับ ปุ๊บ เขาก็จะวิเคราะห์งานเมื่อสักครู่นี้กับคำอธิบายรายวิชาอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเราสามารถทำร่วมกันทีเดียวได้หรือไม่นะครับ แต่เทคนิคของอาร์มแล้วเนี่ยคืออยากให้ทำทีละท่อนทีละท่อนไปนะ เพราะว่ามันจะได้แบบละเอียดมากขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม เขาเนี่ยวิเคราะห์และจากคำอธิบายรายวิชาเนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามีงานเพิ่มขึ้นได้อีกนะฮะ มีงานวิเคราะห์สื่ออาชีพ มีงานปฏิบัติงานสื่อสารจรรยาบรรณนะครับ นี่โอเค แสดงว่ามีเจ็ดงานละ เจ็ดหน่วยแล้วนะครับ ผมก็ไปต่อนะ ไม่เชื่ออีกครับ จากงานทั้งหมดที่ให้ผมมาเนี่ยนะครับ ผมบอกต่ออีกครับว่า มีงานไหนที่ควบรวมได้บ้าง หรือให้แล้วก็ให้ช่วยเรียงลำดับให้หน่อยเนาะ มีเงื่อนไขคือจากง่ายไปยากนะครับ แล้วก็หรือเรียงตามขั้นตอนก็ได้นะครับ เขาก็จะเอางานทั้งเจ็ดที่เขาให้ผมมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ มาลองดูครับพิจารณาดูว่าควบรวมได้ไหมนะครับ นี่ควบแล้วกลายเป็นเหลือสี่งานนะจากเจ็ดงาน ตรงนี้เนี่ยคุณครูก็จะต้องดูครับว่าจากเจ็ดงานเมื่อกี้เนี่ยเหลือสี่งานอันนี้เนี่ยคุณครู happy ไหมนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ยยังยังชอบเจ็ดงานนี้อยู่ ซึ่งมันแบ่งงานอย่างชัดเจนเนี่ยคุณครูก็ไปใช้เจ็ดงานเดิมก็ได้ ก็คือบอกว่ายังคงเจ็ดงานเดิมไว้นะครับ แต่ถ้าบอกว่าสี่งานนี้ happy แล้วเออมันครอบคลุมแล้วจริงๆก็เอาตามนี้ได้เลยนะครับ อยากจะคงเจ็ดงานเดิมไว้นะครับ ผมก็บอกว่าช่วยยกเลิก การควบ รวมงาน อยากได้งาน หลักเหมือนเดิม ช่วยแสดง อ่ะจะได้เหมือนเดิม เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเขาจะทำยังไง ผมก็บอกว่าไม่เอาละ มันดูน้อยเกินไปเนาะแล้วก็มันแบบ เนี่ยควบรวมสื่ออาชีพ ออกมาไหมครับเนี่ย จริงๆเราก็สามารถแยกได้เนาะนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แบบเบื้องต้นแล้วก็ค่อยมา advance ขึ้นแบบนี้ก็ได้จะทำเอกสารติดต่อธุรกิจก็ให้มันแยกกันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจก็ได้เช่นกันนะครับ ผมแยกเป็นเหมือนเดิม อ่ะยังคงเจ็ดไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นผมมา prompt ต่อไปของผมนะนะครับ ผมบอกว่า โอเคเมื่อได้แล้วนะนะครับ ผมอยากจะ recheck ก่อนซิว่าไอ้สิ่งที่มันตอบมาให้ผมทั้งเจ็ดงานเนี่ยนะครับ มันตรงกับจุดประสงค์สมรรถนะรายวิชานี้ไหมนะครับผมก็กด ใช้ prompt นี้เนาะ นำจุดประสงค์สมรรถนะเนี่ยที่แนบให้เนี่ยนะครับ มาวิเคราะห์ความสอดคล้องกับตัวงานทั้งหมดนะครับ ก็จะเอาตัวของข้อมูลเดิมเนี่ยที่เป็นหน่วยการเรียนรู้สมรรถนะแล้วก็ ชิ้นงานเนี่ยมานะครับ แล้วก็มีจุดประสงค์รายวิชาและสมรรถนะรายวิชามาครับเห็นไหมหน่วยที่หนึ่งเนี่ย งานวิเคราะห์และประเมินสารไปสอดคล้องและตรงกับจุดประสงค์ข้อที่หนึ่งครับหลักการใช้ภาษาและวิเคราะห์เอกสาร สมรรถนะข้อที่หนึ่งคือแสดงความรู้เห็นไหมครับ วิเคราะห์อาชีพเห็นไหมครับแบบนี้ทำแบบนี้ครับเราจะได้มั่นใจว่าสิ่งที่ เอ ไอ วิเคราะห์มาให้แล้วเนี่ยมันไปสอดคล้องหรือตรงกันกับตัว หลักสูตรและวิชาเราหรือไม่นะครับ เห็นไหม มีหกอันนะครับหกสมรรถนะ เขาก็ทำมาให้หกสมรรถนะเลยไหมครับ หน่วยการ การนำเสนอข้อมูลนะครับงานนำเสนอข้อมูลเนี่ยนะครับก็คือชิ้นงานคือนำเสนอข้อมูลในโอกาสต่างๆประยุกต์ใช้ความรู้เห็นไหมคือขั้นประยุกต์ใช้และสื่อสารเห็นไหมครับ คุณครูก็จะได้ไปเขียนจุดประสงค์หรือสมรรถนะรายหน่วยได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็อาจจะ copy ตารางนี้เนี่ยออกไปเก็บไว้ก่อนก็ได้ใน Word นะฮะ เพื่อแบบ เอาไว้ใช้งานต่อนะครับ <coughs> จากนั้นนะครับผมก็มาดูต่อนะครับไปพร้อมต่อไปครับผมก็บอกว่าจาก ทั้งหมดนะนะครับช่วยแสดงให้หน่อยนะนะครับนี่ ช่วยนะครับ ต้องการให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นตารางงานหลักงานย่อยถูกไหมครับเมื่อกี้เนี่ยมันได้แค่วิเคราะห์งานหลักมาให้แต่งานย่อยยังไม่มีครับมันมีแค่ตัวของ ตัวของ ชิ้นงานถูกไหมครับยังไม่มีงานย่อยผมก็ให้เขาวิเคราะห์ใหม่ครับ งานหลักงานย่อยสมรรถนะอาชีพความรู้ทักษะนะครับเนื่องจากว่าวิชานี้ไม่มีสมรรถนะอาชีพถูกไหมครับเขาเลยเว้นว่างไว้ตาม prompt ที่ผมให้ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ทุกคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดวิชานี้มีสมรรถนะอาชีพท่านก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เนาะไม่ต้องใส่เนี่ยก็บอกว่าให้มันสอดคล้องกับสมรรถนะอาชีพที่ท่านแนบให้ก่อนหน้านี้นะครับ งานวิเคราะห์ประเมินค่าไหมครับ วิเคราะห์สาร สังเคราะห์ข้อมูลประเมินค่านี่คืองานย่อยออกมานะครับมีความรู้อะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นนะครับทักษะอะไรบ้างเนี่ย ตรงเนี้ย เอ ไอ เขาวิเคราะห์ให้เบื้องต้นนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะใช้งานได้แล้วนะนะครับทุกคนก็เอาตรงเนี้ยเป็นตัวตั้งต้นในการพิจารณาต่อได้นะครับ ถือว่า ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นตอนนี้เราได้ตารางนี้แล้วนะตารางนี้ของตัวของหลักสูตรและในตัวของการทำแผนแล้วนะครับ ช่วยพิจารณางานหลัก เพิ่มเติมหน่อย ครับ และขอความรู้ในการปฏิบัติงานเพิ่มเติมทักษะเพิ่มเติมย่อยๆอีกครับรู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ย มันยังน้อยเกินไปเห็นไหมเนี่ย มันอ่านย่อยได้อีกไหมเพื่อเป็นการรีเช็คดูว่าถ้ามันมีมากกว่านี้อีกก็จะได้งานย่อยมากกว่านี้อีกนะครับ เห็นไหมมาแล้ว จากสามข้อเมื่อกี้วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่านะครับ ผมก็ได้งานย่อยเป็นวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าจัดหมวดหมู่แล้วนะครับ แล้วก็น่าจะมีความรู้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหม อย่างที่บอกครับว่าการใช้ เอ ไอ เนาะมันเป็นเพียงแค่ตัวช่วยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะเชื่อเขาทั้งหมดนะครับเราสามารถพิมพ์นะครับแล้วก็โต้ตอบแก้ไขกับเขาได้เรื่อยๆเลยนะครับ เห็นไหมได้แล้วนะครับ ผมบอกว่า ช่วยวิเคราะห์ความรู้ในการปฏิบัติงาน นะครับของแต่ละงานย่อยเพิ่มให้อีกนะโดยพิจารณาหน่อยว่างานย่อยเนี่ยต้องการทำอะไรบ้างมีความรู้อะไรบ้างนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมของานย่อยเพิ่มใช่ไหมคราวนี้ผมขอความรู้เพิ่มละ เป็นความรู้ในการปฏิบัติงานเนาะแล้วบอกอีกนะนี่สามารถนำความรู้จากคำอธิบายรายวิชาที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาใส่ก็ได้ด้วยนะครับ ตรงความรู้ตัวนี้แหละครับท่านจะต้องนำไปใช้เป็นเนื้อหาในการสอนนักเรียนเนาะเหมือนเป็น ถ้ามาเริ่มติต่างว่ามาเริ่มหน่วยเนี่ยการวิเคราะห์เนี่ยนะครับท่านก็ต้องสอนทฤษฎีก่อนถูกไหมไอ้หลักการต่างๆเนี่ยท่านสอนในหน่วยนี้ก่อนเลยครับเป็นหลักการที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ พอมาเป็นหน่วยที่สองนี้ก็อาจจะมีหลักการด้วยถูกไหมครับก็เป็นหลักการที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์สื่ออาชีพ ก็เป็นหลักการที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำเอกสารเนาะไม่ต้องสอนหลักการทั้งหมดหรอกครับเราสอนหลักการเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องไปเลยแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ท่านมีเวลาสอนในปฏิบัติตัวชิ้นงานมากขึ้นนะครับ ก็มีทักษะมาให้เนาะอ่ะ น่าจะสรุปได้ประมาณนี้แหละนะครับ ได้งานย่อยละเอียดได้งานได้ตัวของ ความรู้แล้วนะครับทักษะจะขออีกก็ได้นะครับหรือว่า ให้มาแค่นี้มันก็ตอบโจทย์แล้วล่ะนะครับเพียงพอแล้วนะครับก็ถือว่าได้และสำหรับตารางนี้ก็ค่อยเอาไปทำในตัวแบบฟอร์มแผนที่ทางสอสกำหนดให้นะครับ Copy นะครับ ไปใส่ในไฟล์ Word เลยครับ ตามแบบฟอร์มที่ให้มานะครับ ซึ่งแบบฟอร์มนี้ก็เป็นก็แบบ ซึ่งแบบฟอร์มนี้นะครับก็เป็นแบบฟอร์มที่ทางหน่วยศึกษานิเทศก์นะครับได้มีการเผยแพร่นะครับประชาสัมพันธ์ให้กับ วิทยาลัยนะครับได้นำตัวของ สมรรถนะย่อยตรงนี้ไม่มีครับก็ขีดดัดไปเลยนะครับเพราะวิชานี้ไม่มีการอ้างอิงมาตรฐานอาชีพนะครับ แล้วก็ไปเอาต่อครับความรู้ครับในการปฏิบัติงานครับนี่ ให้มันเกี่ยวข้องกันถูกไหมครับ นะครับท่านต้องไปดูเพิ่มเติมอีกครับว่าในหน่วยนี้เนี่ยความรู้เนี่ยนะครับในการวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าสารเนี่ยมันควรมีอะไรอีกบ้างที่เกี่ยวข้องกันนะมันอาจจะไม่ใช่มีแค่นี้หรอกคงมีมากกว่านี้อีกนะครับ อาจจะอาจจะมาลองดูที่ตัวของ คำอธิบายรายวิชาครับนี่ เห็นไหม นะครับ หรือให้ เอ ไอ ช่วยคิดเพิ่มก็ได้นะครับก็ค่อยว่ากันเนาะนะครับ ทักษะก็ copy มานะครับ หน่วยที่หนึ่งหรืองานที่หนึ่งเนี่ยงานวิเคราะห์ประเมินค่าสาร วิเคราะห์ สังเคราะห์ประเมินค่าสารแล้วก็จัดหมวดหมู่นะครับก็มีความรู้ทักษะเหล่านี้ทักษะเหล่านี้แล้วก็ทำแบบนี้ครับให้ครบทั้งหมดเลยเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเราได้หลายอย่างเห็นไหม วิเคราะห์อาชีพนะครับจัดทำเอกสารแล้วก็ติดต่อธุรกิจเนี่ยก็แค่ copy มาวางครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะอยากจะได้ รายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมนะนะครับผมก็ลองใช้ prompt ของผมแบบนี้ดูนะนะครับ ผมบอกว่า capture หน้าจออันนี้อีกรอบหนึ่งนะเฉพาะตารางอันนี้แหละนะครับ วางลงไปแล้วบอกว่า วิเคราะห์และประเมินค่าสารควรต้องเรียน ทฤษฎีนี่ อะไรบ้าง ก็คืออยากได้ทฤษฎีเพิ่มเติมแหละนะครับก็ถามเขาเพิ่มเติมเข้าไป เห็นไหม พวกเนี้ย เราก็เอามาเป็นเนื้อหาได้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นความรู้เป็นหลักการเห็นไหมครับเห็นไหมหลักการวิเคราะห์ข้อมูลเทคนิคการแยกข้อมูลการที่การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ย ท่านก็สามารถเอาพวกเนี้ย มาใส่นี้ได้เลยครับ เห็นไหม การสังเคราะห์ซึ่งมันมีอยู่แล้วแหละนะครับเนี่ยหลักการหลักการหลักการ ตัวนี้อาจจะเป็นสาระการเรียนรู้นะครับใน แผนของเราก็ได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน ในเรื่องต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะนะครับหรือจะก๊อปทั้งหมดมาก็ได้นะแต่ผมมองว่ามันดูเยอะเกินไปแล้วนะครับเราค่อยไปทำ แผนรายหน่วยแล้วกันเนาะนะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการวิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้เนาะนะครับอ๋อตัวนี้ลืมไปเนาะผลลัพธ์การเรียนรู้และวิชานะครับหรือ job เนี่ยก็ ไปเอามาใส่ง่ายๆครับจะได้เห็นภาพชัดๆก็คือเนี่ย สื่อสารภาษาไทย เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็หวังว่าคงจะทำได้เรียบร้อยนะครับสำหรับเวิร์กช็อปวิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ท่านใดดูคลิปจบแล้วสามารถติดตามอาร์มได้ทุกช่องทางเลยนะครับ โดยการพิมพ์คำว่าครูอาร์มในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ครับ ขอบคุณมากครับผม